สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี ผมเคยพูดเกี่ยวกับการสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้มาพูดถึงการเริ่มต้นเป็นผู้ประกันตนกันบ้างครับ มาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 เริ่มต้นเป็นได้อย่างไรเริ่มเมื่อไหร่เรามาดูกันนะครับ ผมขอเริ่มจาก 2 ตัวล่างก่อนนะครับ เนื่องจากว่า 2 ตัวล่างนี้เหมือนกันนะครับ นั่นคือผู้ประกันตนตามความสมัครใจหรือตามมาตรา 39 และผู้ประกันตนนอกระบบหรือตามมาตรา 40 นะครับ 2 ประเภทนี้ถ้าใครอยากเป็นคุณต้องสมัครกับประกันสังคมครับ ถ้าคุณไม่ได้สมัครคุณอยู่เฉยๆเนี่ยคุณไม่ได้เป็นนะครับ โดยเฉพาะมาตรา 40 เนี่ยหลายๆ คนเข้าใจว่าคนไทยที่ไม่ได้เป็นมาตรา 33 ไม่ได้เป็นมาตรา 39 ก็คือมาตรา 40 ไม่ใช่นะครับ มาตรา 40 ต้องสมัครนะครับ อยู่ดีๆไม่ได้เป็นนะครับ และมาตรา 39 ก็เช่นกันนะครับ มาตรา 39 เนี่ยจะมีประเด็นสำหรับคนที่คาดหวังการใช้สิทธิประโยชน์เหมือนกับตอนที่เป็นมาตรา 33 อันเนี้ยคุณยิ่งต้องทำความเข้าใจนะครับว่า ต้องสมัคร เพราะถ้าคุณคาดหวังอยากใช้สิทธิประโยชน์ เมื่อความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 สิ้นสุดลงแล้วเนี่ยจะมีความคุ้มครองในบางหมวดต่อไปอีกไม่เกิน 6 เดือนเท่านั้น ถ้าเกิน 6 เดือนก็คือไม่คุ้มครองแล้ว โดยเฉพาะกรณีประสบอันตรายและเจ็บป่วย ซึ่งคุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่สมัครความคุ้มครองจะมีหลังจากออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เกิน 6 เดือนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็อย่าพลาดก็แล้วกันสำหรับใครที่มีความปรารถนาอยากได้รับความคุ้มครองต่อไปเรื่อยๆ เป็นระยะยาว โดยเฉพาะยาวไปตลอดชีวิต ถ้าคุณพลาดครั้งนี้ คุณก็ต้องวนกลับไปเป็นมาตรา 33 ใหม่ แล้วออกมาใหม่ จึงจะสมัครได้นะครับ แล้วก็ในทางตรงกันข้ามครับ ก็จะมีกลุ่มคนที่กลัวการเป็นมาตรา 39 นั่นคือกลัวว่าพอเป็นมาตรา 39 แล้ว จะทำให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายน้อย เมื่อคิดบำนาญได้บำนาญน้อย อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะนี่คือภาคสมัครใจ ถ้าไม่สมัครก็ไม่ได้เป็น จะไม่มีระบบผลักดันให้คุณไปเป็นผู้ประกันตนประเภทนี้ โดยที่คุณไม่ได้สมัครนะครับ คุณอย่ามาอ้างว่า ถูกเจ้าหน้าที่ประกันสังคมบังคับ ถูกชักชวน ไม่มีใครสามารถบังคับคุณได้ หรือใครมาชักชวนคุณ ถ้าคุณไม่สมัครสักอย่าง มันคือสิทธิ์ของคุณ นี่คือตามความสมัครใจและนอกระบบนะครับ ถ้าจะเป็นต้องสมัคร ถ้าไม่สมัครไม่ได้เป็นครับ คราวนี้มาที่มาตรา 33 นะครับ มาตรา 33 เนี่ย ถ้าคุณอยากเป็น คุณจะเดินไปสมัครกับประกันสังคม เหมือนมาตรา 39 กับมาตรา 40 ไม่ได้ เพราะนี่คือผู้ประกันตนภาคบังคับนะครับ และภาคบังคับเนี่ย ก็คือบังคับคนที่เข้าข่ายแล้วก็ ไม่ให้สิทธิ์คนที่ไม่เข้าข่ายแล้วใครล่ะที่เข้าข่าย เป็นผู้ประกันตนประเภทนี้ก็คือลูกจ้างที่มีอายุระหว่าง15แต่ไม่เกิน60ปีบริบูรณ์จะเริ่มเป็นผู้ประกันตนประเภทนี้ตั้งแต่วันแรก ที่เริ่มเป็นลูกจ้างครับไม่ใช่วันแรกที่ประกันสังคมรับเรื่อง ไม่ใช่วันแรกที่ผ่านการทดลองงานไม่ใช่วันแรกที่บรรจุเป็นพนักงานประจำเพราะ เข้าไปทำงาน คุณเป็นลูกจ้างแล้วเขาเป็นนายจ้างคุณทำงานให้กับเขาเขาจ่ายค่าจ้างคุณอยู่ใต้ระเบียบข้อบังคับนี่คือความสัมพันธ์แบบลูกจ้างกับนายจ้างตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้าไปแล้วคุณคือผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และนายจ้างมีหน้าที่ต้องแจ้งขึ้นทะเบียนการแจ้งของนายจ้างอาจจะไม่ได้แจ้งทันทีตั้งแต่วันแรกก็จริงครับแต่การแจ้งนั้นก็ต้องระบุเป็น วันที่คุณเริ่มทำงานไม่ใช่ไประบุเอาวันที่ยื่นเรื่องกับประกันสังคมนะครับดังนั้นสรุปมาตรา 33 คือภาคบังคับจะเดินไปสมัคร ไม่ได้เหมือนกับมาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับเพราะเขาให้สิทธิ์คนที่ เข้าข่ายเท่านั้น คนที่เข้าข่ายผมจะบอกไงดีล่ะเข้าข่ายก็คือบังคับให้เป็นเลยปฏิเสธไม่ได้ส่วนไม่เข้าข่ายเนี่ยจะอ้อนวอนให้ตาย ก็เป็นไม่ได้นะครับเข้าข่ายก็คือลูกจ้าง มีอายุระหว่าง 15 แต่ไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์นะครับนี่คือผู้ประกันตน 3 ประเภทนะครับเริ่มต้น เป็นได้อย่างไรและเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts สามารถเข้าไปที่สัญลักษณ์ของช่องแล้วกดติดตามได้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ